สวัสดีค่ะ FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาคราชแบรนด์ Official นะคะ ลูกสาวกุยแล้วนะคะ หลังจากที่แม่เลาะไปหลายวันนะคะ ลูกสาวกุยมากๆเลยตอนนี้นะจะพาลูกสาวอาบน้ำสวัสดี FC ก่อนสวัสดี FC สวัสดีค่ะ <coughs> เทสเสียง <coughs> น้องปีโป้กำลังอาบน้ำอ้าวอยู่ใกล้กุยมากเลย จะเป็นลมกุยค่ะกุยมาอยู่บ้านนะแม่มาอยู่บ้านนี่กุยเลยอุ้ยก็กุยเลยอ่ะจุ๊บก่อน ไม่กุยนี่ดมกับกุย กุยกุย กุยค่ะกุยมากๆเลยค่ะไม่ได้อาบน้ำให้นางนานแล้วกุย แล้วเอากุย กุยไปกินอะไรมากุย แอบไปหาผู้ชายมาใช่ไหมกุยได้กินผู้ชายได้กินผู้ชายได้กินผู้ชายค่ะ ฮัลโหล ได้กินผู้ชายค่ะไปเดี๋ยวอาบน้ำกัน Stand up <coughs> Stand up Stand up น่ารัก หนูน่ารักต้องใช้น่ารัก นี่นะคะจะมาอาบน้ำให้น้องปีโป้นะคะ จะมาอาบน้ำให้น้องปีโป้ วิธีการอาบน้ำ ลูกสาวนะคะ การอาบน้ำปีโป้นะคะการอาบน้ำสุนัขเนาะ <coughs> เคล็ดลับน้องเคซี่นะคะ เคล็ดลับน้องเคซี่เวลาอาบน้ำ <coughs> เราจะจับคอ เราจะนี่นะคะเราจะจับคอเขาอย่างนี้ อยู่เฉยๆ stop <coughs> จับคอชูไว้นะคะให้ปากนี่เอามือมาไว้ใต้ข้างชูแล้วก็เงยข้อไปนิดนึงแล้วก็ให้เขาชูหน้าขึ้นอย่างนี้นะคะ ให้เขาชูหน้าขึ้นแบบนี้ลูบมาแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำด้านบนก่อนนะคะใส่น้ำด้านบนก่อนใส่น้ำด้านบนด้านข้างนะคะ ใส่น้ำประคองเขานะคะประคองตรงนี้ไว้นะคะให้เขายืนแบบนี้ เราจะมาทำตรงศีรษะเขาก่อนนะคะ จะทำก่อนทำหลังก็ได้เนาะแต่น้องเคซี่เลือกที่จะทำก่อนนะเพราะว่าหนูจะฟอกแชมพูไว้ตรงนี้เพราะว่าหนูน่ะน้องเคซี่น่ะ มักดมเขานะคะก็ต้องฟอกไว้นะคะ ฟอกไว้ให้มันหอมนะคะนี่นะคะพยายามทำแบบนี้นะคะชูไว้แบบนี้ แล้วมันจะมีเคล็ดลับอยู่วิธีล้างหน้าของสุนัขนะคะ เกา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  เอาน้ำใส่ค่ะเกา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 ค่ะขยำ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  นะคะ พยายามให้เขาผ่อนคลายด้วยแต่อย่าให้โดนหน้าเขานะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันโดนหน้าเดี๋ยวหนูมีเคล็ดลับน้องเคซี่มีเคล็ดลับในการ บอกนะคะว่าเราจะทำยังไงนะคะ นี่นะคะหลังจากที่เราได้ตรงนี้แล้วแล้วก็น้ำใส่อีกนิดนึงนะคะ คางนะคะ ก็คางนะคะ เอาแชมพูใส่อันนี้คือใช้แชมพูเด็กน้อยนะคะ นี่นะคะแล้วก็ทำย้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 ำอย่าให้ถึกหนาอย่าเพิ่งโดนหน้าหน้าล้างสุดท้ายก็ได้นะคะส่วนมากสิล้างหน้าสุดท้ายนะคะอันนี้จะสาดตรงนี้คือพอกหมายความว่าพอกไว้ให้แชมพู <coughs> ถูกคนมันจะหอม จับดีๆจับตรงนี้ นะคะ เขาจะจับมาให้นะคะแล้วก็ลำตัวนะคะลำตัวเอาน้ำใส่นะคะ ลำตัวก็ต้องให้เขาหันหน้ามาด้านนี้แล้วก็ โอเคให้น้องเขาเหยียบจับตรงนี้เราก็ได้เดี๋ยวมันสิขุดแม่จับ โอเค เอาแชมพูใส่หน่อยค่ะ ใส่เยอะหอมเยอะค่ะแล้วก็ <coughs> เก้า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  ภารกิจทุกอย่างแล้วนะคะอาบน้ำลูกเสร็จแล้วก็จะไปอาบน้ำขี่มอเตอร์ไซค์เป็นยังจังพาขี่มอเตอร์ไซค์เพราะว่าลมธรรมชาติมันจะทำให้เขาสบายตัวนะคะถ้าไปใช้ใดเลยเขาจะหงุดหงิดนะคะเราต้องพาเขาขี่มอเตอร์ไซค์เพราะว่าน้องปีโป้เขามาขี่มอเตอร์ไซค์นะจ๊ะ เราก็จะใช้ลมธรรมชาตินะคะมันจะได้สะอาดแล้วก็สามารถล้างตาเขาน้ำได้ค่ะสามารถล้างตาด้วยได้นะคะแต่อย่าให้โดนจมูกเด็ดขาดนะคะเขาจะสำลักนะคะมือหนึ่งเราก็ต้องชำนาญนิดนึงมือหนึ่งถือสายยางมือหนึ่งก็เอาขี้ตาไปนะคะขี้ตาไปมือหนึ่งก็ทำแบบนี้อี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  อีอีนะคะก็สะอาดแล้วต่อไปจะเป็นขั้นตอนการล้างปากค่ะล้างปากคือง้างปากเขาออกเลยแล้วก็เอาสายยางแดงเข้าไปแล้วก็โฮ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 ถ้าปากเขาไม่เป็นไรน้ำเขาก็กลืนกินได้แต่อย่าให้เข้าดังนะคะให้น้ำอย่าให้น้ำไปค้างที่จมูกเขานะคะนี่นะคะ นี่นะคะแล้วก็ล้างปากล้างปากล้างข้างๆนะคะล้างปากน้องเขาด้วยนะคะเพราะว่าน้องเขาอาจจะไปดมไปยังมากถ้าต้องสะอาดนะคะล้างปากล้างข้างๆถ้าปากน้องเขาจะกลืนน้ำได้ไม่เป็นไรค่ะแต่ถ้าจมูกเคล็ดลับถ้าเกิดน้ำเข้าจมูกสุนัขแห้งใดถ้าเกิดน้ำเข้าจมูกสุนัขนะคะหนูจะสาธิตให้ดูปีโป้นะคะปีโป้เป็นพรีเซนเตอร์นี่ค่ะนี่ค่ะได้หมดแล้วก็ หูดน้ำออกหูดน้ำออกถ้าเกิดน้องเขาสำลักทำอย่างนี้นะคะ เป่าจมูกเขาแล้วค่ะแล้วก็หูดน้ำออกนี่คือค่ะชอบเล่นน้ำเพราะน้องปีโป้ชอบเล่นน้ำจ้ะ นี่นะคะเอาน้องเข้าไป stop stop ยืนก่อนลูกยืนก่อนแล้วก็นี่นะคะ aroma therapy นะคะ Stand up stand up stand up stand up เวลาเราเช็ดสุนัขเราต้องเช็ดหน้า เช็ดตา เช็ดขี้ตาเขาให้ทั้งสี่ค่ะ เช็ดค่ะ เช็ดนะคะ เช็ดยังไงก็ได้นะคะ ไม่ต้องทำค่อยทำแรงๆเพราะน้องเขาชอบรุนแรง สัตว์